ปีนี้เราจะยกเลิกใช่ไหมครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Jimmy748 ครับกับพี่เจครับ
ครับ JVTech ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาสรุปกับผลงานของรถคันนี้นะครับจริงๆมันจบไป
เรียกว่าผลงานไหม
ผลงานดีกว่านะมันกลายเป็นผลงานไปแล้วจริงๆอ่ะผมกับพี่เจแค่เราค่อยคุยกันสนุกๆว่าเฮ้ยพี่
ผลงานนะ อ่า
เรา ไปลองเล่น circuit กันไหม
ผมก็เลยตอบไปว่าผมไม่เคยแข่งนะ
ผมก็เลยบอก
อ่า
ผมเคยแข่งนะ <laughs> นะครับแล้วก็เราเห็นแล้วว่ารถคันนี้ของพี่เจเองเนี่ยตัว
<laughs> อืม
Zontes 368G เนี่ยตัวเนี้ยพี่เจเอาไปทำทุกอย่างเลย
ลุยป่า ลุยน้ำ
ลุยป่าเลยหลักๆลุยโคลน
ลุยโคลน ลุยทุกอย่าง
อะไรทุกอย่างแล้วก็มีไหนจะมีของช่องพี่เบิร์ดวันวันว่างๆอีก
ยกล้อในสนามนะ
ยกล้อในสนามนะทุกอย่าง
ทุกอย่างไม่รบกวนใครนะครับไม่ผิดกฎหมาย
ใช่ เพราะฉะนั้นรถคันนี้มันคือรถคอนเทนต์ นอกจากคอนเทนต์เนี่ยแน่นอนอ่ะคันนี้คือรถวิจัยของ JV Tech Shop ด้วย
ใช่ใช่คือคันแรกที่ผมรู้จัก Zontes ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ stage
stage หนึ่งครับ
1 จนคันนี้มันเป็น stage
stage สาม
3ใช่ไหมครับ มันพิสูจน์ไปแล้วตัวมันเองด้วยการแข่งขันเราเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่ใหม่สำหรับพี่เจเลยเพราะพี่เจไม่เคยเล่น circuit มาก่อน
circuit เลยใช่
ตัวผมเองมันยังคร่ำหวอดอยู่วงการยังพอรู้ก็เลยแนะนำกัน
ครับ
นะครับแต่ผมต้องบอกงี้ว่า หลายคนเขาไม่เชื่อเว้ยพี่
ว่า
รถมันจะวิ่งได้
อ่า ครับ
ต้องถามงี้พี่เจครั้งแรก ที่โทรคุยกัน
อืม
ที่คุยโปรเจกต์กันพี่เจรู้สึกยังไงมันจะไปยังไงแนวทางไหน
ก็ที่ผมชอบทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำด้วยนิสัย
อืม อืม
ก็รู้แหละว่าเสียเปรียบเสียเปรียบในเรื่องของอะไรในเรื่องของ aero ในเรื่องของทุกๆอย่างรถมันไม่ใช่ทรงสปอร์ตมันคือ
ทุกๆอย่าง ใช่
adventure
ใช่
CVT Adventure เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบแต่ผมเอาเลย
อืม อืม
บอกลุยเลยพี่
น่าสนใจ
น่าสนใจ
เพราะว่าก็อยากรู้
ก็อยากรู้มันเป็นยังไง
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่เจกำลังจะทดลองทำเครื่องยนต์ใน stage ใหม่
stage ใหม่ stage สาม
stage
ใช
3 นะครับว่ามันจะแรงแรงอะแรงแน่แต่มันจะเหนียวไหมจะทนไหมความร้อนจะขึ้นเปล่า
่ อืม ใช่ ใช่ วิ่งกี่รอบครับ อธิบายให้ฟังหน่อยการแข่ง circuit
ต้องบอกงี้ การแข่งขันน่ะ
อ่า
หนึ่งรอบสนามเนี่ยมาตรฐานอยู่แล้วประมาณ
อ่า
2.5 โล
2 โลครึ่ง
ใช่2 โลครึ่งเราวิ่
วิ่งกี่รอบครับ
งรวม sighting lap warm up lap
อืม
ไปแล้วประมาณรวมๆกลมๆก็10 รอบ
10 รอบ25 กิโล
25 กิโลที่ 100%
เคี่ยนกันตลอด
ทุกคนเคยออกทริปใช่ไหมครับ25 กิโลคุณเคยล็อกคันเร่ง หรือใช้คันเร่งแบบเปิดสุดปิดสุดไหมไม่เคยไม่มีใครทำ
อ่า อ่า ครับ
ถูกต้องไหมอย่างพวกเด็กดันโลก็เต็มที่ก็10 โล
อ่า5โล 10 โลยก
ถูกต้องไหม แต่นี่มัน 100% ตลอด 25แล้วต้องเปิดคันเร่งปิดคันเร่งแบบกระชากเครื่องแบบสุดๆเพราะฉะนั้นตัวรถคนนี้คันนี้ที่เป็นวิจัย
อืม อืม อืม
stage 3มันจบ
จบที่ตัวเครื่องจบ
จบที่ตัวเครื่อง
ใช่ครับไม่มีปัญหาใดๆเลยนะเราไม่ได้ยกเครื่องกันเลยตั้งแต่เราซ้อม
ใช่ ตั้งแต่ซ้อมครั้งแรกเนี่ยผมพูดเลยผมก็ขนลุกเพราะว่าครั้งแรกที่จับคันนี้ผมไม่คิดว่ารถมันแรงมาก
ครั้งแรก ใช่ อืม
แรงขนาดไหนเคยไปดูคลิปผมไหมยกล้อเล่น
อืม
นะครับผมยกล้อเล่นเลยถามพี่เจพี่เจร้องแบบเฮ้ยเสียงแบบ <laughs>
อืม ร้องเฮ้ยกลัวเขาหงายกลัวเขาหงายไงกลัวเขาหงาย เออ
เพราะเคยเห็นแต่พี่เบิร์ดใช่ไหมพี่เบิร์ดเขายกคันแบบเนิบๆช้าๆแต่นี่ผมก็แทก
ใช่ อ่าใช่กระแทกปังอ่า
พอรถมันแรงมากทุกคนมันมีจังหวะที่เสียจังหวะแล้วมันหงายมันเติมได้ทันทีเพราะฉะนั้นพิสูจน์แล้วว่ารถมันแรงนะครับ
หนักเนาะน้ำหนัก200กว่าโลนะ
200 กว่าโล
38G 200กว่าโล
กลับมาที่ตัวการแข่งขันเนี่ยคนเขามองข้ามเพราะว่าด้วยตัวรถอะรูปทรงไม่ได้
อืม
ความสูงรถหนัก
อืม
ก็มาเป็นคอนเทนต์อะเราก็เองก็ประกาศ
จริงๆรวมถึงตัวเราเราไม่ได้คุยกันเรื่องที่เราจะต้องเข้าที่1หรอที่ 2ที่3 ที่4ที่5ผมยังไม่รู้เลยโพเดียมเกียร์อันดับโพเดียมเกียร์อันดับครับคำว่ามีโพเดียมคือเกียร์อันดับ5 อันดับรถแข่งกี่คันครับวันนั้น
โพเดียม ไม่คุย 5 อันดับ 5 อันดับ วันนั้นรถแข่งทั้งหมดน่าจะมีอยู่รวมกันทั้งหมดน่าจะประมาณ10 กว่าคัน
10กว่าคัน
10 กว่าคัน
เราจบ
เราจบที่ 4แอบคุยเกือบได้ที่2
ที่4 <laughs> ที่สี่
เหนื่อยอะเอาตรงๆแล้วเราก็แล้วบอกเลยว่าด้วยการที่ไล่ล่าแล้วเราก็ไม่ได้ขี่รถแข่งนานเราลืมมองป้ายที่เขาเฮ้ยมันเป็น
อืม บอกแล้ว
เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะเป็น final แล้วนะมันขึ้น final lap แล้วนะเราไม่ได้ดูไอเนี่ยไม่ได้ดู
อืม อืม
เราก็บวกเข้าไปถ้ารู้ว่าเป็นป้ายนั้นนะ
แรกครับ
แรกแล้วล้มคือล้มแต่สุดท้าย
แต่ดีครับเราอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัย
มันก็ มัน ใช่แค่นั้นเองทุกคน
จริงๆไม่ได้คุยกันเลยนะเรื่องถ้วยรางวัลเรื่องจริงๆต้องบอกตรงว่าทำเพราะอยากทำ ทำเพราะพี่จิมมี่อยากขับเพราะว่าเราก็อยากทำด้วยโอเคเราใจตรงกันเราก็ทำแต่เราไม่ได้คุยกันเรื่องจุดหมายปลายทางเลยว่าเราจะต้องมีถ้วย
อืม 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 มันจะต้องไปอยู่ตรงไหนเราแค่
ไม่ได้อยู่ในความคิดเลย
เราในแค่เข้าร่วมเอาตรงๆกันนะเรา
ใช่ แต่พอขึ้นโพเดียมก็โห Amazing นะ
หายเหนื่อยเนาะ Amazing
Amazing มากครับ
ทุกคนแม่งเฮทุกคนแม่งเฮโดยเฉพาะตัวผมเองก็แบบ
<coughs> ใช่
เอ้ย <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจที่ให้โอกาสเราได้ลองทำอะไรด้วยกันใหม่ๆนะครับแล้วก็
อ่า นะ
กระซิบ หน่อยดีไหมว่าปีนี้เรา
ปีนี้เราจะยกเลิกใช่ไหมครับ ปีนี้เราจะยกเลิกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปีนี้เราจะ
เราจะไม่แข่ง
ไม่ได้พี่จิมจะไม่ได้แข่งแล้วนะครับคันนี้
ผมบอกว่าผมไม่ได้แข่งแต่ ตัวรถมันยังต้องไปต่อ
เพราะนั้นแล้ว
รอดูครับว่า
JBT จะขับเองเฮ้ยไม่ใช่
พี่เจจะขี่เองทุกคน
<laughs> หยอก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 
นะครับเดี๋ยวพี่เจ เอางี้เอาเป็นว่าบ้านใกล้เรือนเคียงพี่เจเนี่ย
อ่า อืม
เดี๋ยวเขาจะมา สานต่อให้
สานต่อ
ว่าดูซิว่าไอ้มือสมัครเล่นมันได้ขนาดเนี้ย
อืม อ่า
แล้วคนที่อยู่ในวงการอยู่แล้วเนี่ยมันจะได้ขนาดไหน
อืม อืม
นะแต่บอกเลยไม่ใช่น้องบอยนะ
อ่า
ทุกคนคิดว่าน้องบอยไม่ใช่น้องบอยนะเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ
ครับเดี๋ยวเอาไว้
เป็นใครเดี๋ยวรอดูแล้วก็
ใช้ body เดิมนี่แหละ stage เดิมเครื่อง stage เดิมใช่
body เดิมแต่ stage เดิม
stage เดิม
ก็ มันมีได้ทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณอันดับแรกคือขอบคุณพี่เจขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่จิมด้วยครับแล้วพี่จิมไม่ขี่ก็
ครับแล้วก็
ครับผม
นะ มีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายท่านที่ให้โอกาสพวกเรา
ใช่ ครับ
ได้ลองแม้มันจะเป็นครั้งแรก
อืม
คือเขาก็เต็มที่นะครับอันดับแรกต้องขอขอบคุณเลยครับก็ในส่วนของ
ใช่
Profender
Fender โช้คหลังกันสะบัด
ไม่ว่าที่จะเป็นโช้คหรือว่าการสะบัดที่ให้เรามาใช้เลย
ครับ ระบบช่วงล่าง ช่วงล่างสำคัญมากผมเพิ่งเข้าใจณวันที่เข้า circuit เนี่ยแหละ <laughs> ว่าช่วงล่างมันสำคัญมากแค่ไหนครับ
ที่สุด
ใช่
มากกว่าเครื่องยนต์
มาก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 ครับ
นะครับจุดต่อมานะครับก็คือเรื่องของระบบเบรกทั้งคันเลย
อืม
นะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทางสปอร์ตแมนนะครับที่ให้เบรกของ f o r g i t e c h เรามาใช้
อืม
นะครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอาชิที่ให้ ในส่วนของ ตัวนี้เขาเราเรียกว่าบีเบิร์ดนะครับปากนกนี่แหละครับ แล้วก็ สปอนเซอร์ต่างๆรวมถึงพิลลี่ด้วยนะครับเป็นแม่งานนะครับแล้วก็ให้ ส่วนลดยางเรามา ไม่งั้นก็อีกหลายบาทเลย
ครับผม โอ้เปลืองยางเนาะ
<laughs> เปลือง
ยางชุดหนึ่งเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยใช้คำว่าคนทั่วไปออกทริปเนี่ยเขาขี่กันได้ผมว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า6 เดือนนะ
ใช่
6 เดือนถึง1 ปี2 ปี
เราใช้แค่
เราใช้กี่ชั่วโมงครับ
ซ้อมกับ Qualify
<laughs> เราใช้หลักชั่วโมงครับ
หลักชั่วโมงครับ
เพราะฉะนั้นแล้วมัน performance หนักมากนะรถ circuit ไม่หมูนะครับ
ใช่ครับ
ทำยาก
แล้วก็อย่างที่บอกครับที่เหลือคือ mechanic ทีมช่างสำคัญที่สุดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เราได้ทำงานร่วมกัน
ได้ครับ
แล้วก็ปีนี้ฝากติดตามกับเจ้าคันนี้ต่อไม่ใช่เบอร์นี้แล้วนะไม่ใช่เบอร์นี้แต่ยังเป็นคันเดิม
ยินดีครับยินดีครับ พี่จิมมี่ไม่ได้ขับแต่พี่จิมมี่ก็ยังอยู่ข้างๆผมเสมอนะครับทุกๆสนาม
ใช่ ได้เดี๋ยวผมไปด้วยโอเคนะ
เป็นพี่เลี้ยงไปคอยสอนเทคนิคแทนนะครับก็ไม่ได้หายไป
ไม่ได้หายไปซะทีเดียวแค่
ไม่ได้หายไปจากไหน
<coughs> จากบนเบาะออกมาอยู่ข้างหลังกับพี่เจเท่านั้นเองแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง เนาะแล้วก็คันนี้จริงๆทีมงานเราทำทั้งหมดนะครับทั้งเครื่องยนต์ระบบ
อืม
remap ระบบจูนกล่องคันนี้ยังใช้เป็นกล่องเดิม
กล่องเดิม
ใช่ที่เราทำกันเองจูนกันเอง
ใช่ใช่ ใช่ จูนกันเอง
dyno เราเองนะครับ
ก็คือจบเนี่ยที่ JV Tech เพราะฉะนั้นการันตีครับมารวมไปถึง stage นี้สำหรับรถที่ลูกค้าที่สนใจ
ครับ
อยากจะขยับมา step นี้ เราก็จะมีให้ได้ทำกัน
ตอนนี้ส่งไปลองวิ่งทริปแล้วครับต่างๆ stage 3นะครับสู่รถบ้านแล้วณวันนี้นะครับตอนนี้กำลังวิ่งทดสอบอยู่ผมคล้ายๆพี่จิมมี่อย่างหนึ่งเวลาพี่จิมมี่มีโปรเจกต์ใหม่ๆพี่ก็ต้องมีรถ
ครับ
test drive ใช่ไหมครับ
ชูครับผม
มี TC มีนู่นนี่นั่นผมเหมือนกันเราจะไม่ยอมปล่อยข้อผิดพลาดพวกนี้นะครับไปสู่รถลูกค้าแน่นอน
ก็ต้องใช้ตลอด
test ตอนนี้ test กันหนัก
ครับผม ก็ยังไงสุดท้ายนี้ฝาก JV Tech ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ Jimmy748 EP ต่อไปจะทำอะไรคอนเทนต์อะไร ติดตามกันไว้นะครับก็วันนี้ไปก่อนนะครับพี่เจขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่จิมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ